คุณกำลังมองหาที่ชมซากุระที่ทั้งสวยสงบและไม่ซ้ำใครใช่ไหมครับ ที่นี่คือ Takada Castle ปราสาทโบราณอายุกว่า สี่ร้อย ปีในจังหวัด Niigata และที่สำคัญที่นี่คือหนึ่งใน top สาม จุดชมซากุระยามค่ำคืนที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น แต่กลับเป็น hidden gem ที่นักท่องเที่ยวไทยยังไม่ค่อยรู้จักกัน ซากุระที่นี่มากกว่า สี่พัน ต้น บานสะพรั่งล้อมรอบคูน้ำรอบปราสาท ในตอนกลางวันว่าสวยแล้ว กลางคืนคือที่สุด เขาจะเปิดไฟ light up รอบบริเวณ แสงสะท้อนกับกลีบดอกไม้ และเงาปราสาทบนผิวน้ำทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฉากในหนัง และไม่ก็หลุดออกมาจากอนิเมะโรแมนติกเรื่องโปรด ช่วงงานเทศกาลจะจัดขึ้นประมาณต้นเดือนเมษายนของทุกปี บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอาหารญี่ปุ่นแบบงานวัด ทั้งทาโกยากิ ยากิโทริ และเสียงหัวเราะของผู้คนที่มาชมดอกไม้กันอย่างอบอุ่น บางคนปูเสื่อนั่งใต้ต้นซากุระ บางคนถ่ายรูป บางคนก็แค่นั่งมองดอกไม้ปลิวในลมเฉยๆ แต่มันก็รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกครับ ความพิเศษของที่นี่คือความลงตัวระหว่างความเก่าแก่ของประวัติศาสตร์ กับความงามของธรรมชาติ ไม่วุ่นวาย ไม่แออัด เหมาะกับคนที่อยากสัมผัสญี่ปุ่นในอีกมุมที่ละมุนและสงบกว่าเมืองใหญ่ ถ้าคุณเบื่อจุดฮิตที่คนแน่นทุกปี ลองเปลี่ยนมาที่ Takada Castle สักครั้ง และคุณจะเข้าใจคำว่าซากุระในฝันมันมีอยู่จริง